ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะทุกคนก็จะแบบอยู่กันแบบงานไม่มีทำจะไปไหนก็ลำบาก เราเห็นทางวัดนะคะเราก็บูรณาการร่วมกับวัด วัดเนี่ยนะคะเป็นหน่วยงานที่มีพลังนะคะ แล้วก็มีทุนทรัพย์เยอะ นะคะช่วยได้เยอะแต่ว่าคืออย่างที่วัดบางคนทีในเนี่ยทุนทรัพย์น้อยแต่ว่ามีพลังมากนะคะพระคุณเจ้าที่วัดทุกองค์เนี่ยส่วนใหญ่จะทำงานทำความสะอาดทำอะไรเราก็ชวนว่าที่ท่านปลูกผักไว้แล้วเนี่ยเป็นไปได้ไหมเรามาร่วมกันปลูกผักให้ชาวบ้านแบ่งปันให้ชาวบ้านหลวงพ่อบอกว่าเรารับมาเยอะแล้วดีมากเลยนายก หลวงพ่อชอบก็คิดกันในเรื่องของการกิจกรรมปันผักปันสุขทุกวันศุกร์เว้นศุกร์ที่2และที่4ของเดือนเนี่ยค่ะเราทำเรื่อยมาตลอดเมื่อวานรู้สึกจะมีบางท่านไปถ่ายทำนะคะค่ะเราก็ ใช้ของกลุ่มที่ อันดับแรกนะคะบางอย่างเนี่ยไม่ได้มีหมดต้องซื้อ เราบอกว่ากลุ่มมาตรา33กลุ่มมาตรา35คุณได้รับโอกาสจากสังคมแล้ววันนี้คุณต้องกลับคืนสู่สังคมคนละ100 200ต่อเดือนนะคะเอามาลงกองกลางกองทุนเพื่อที่ว่าเอามาซื้อสิ่งที่เราไม่มีเช่นไข่ นะคะอาหารแห้งเอาไว้แบ่งปันกันนะตรงนี้ทุกคนจากเป็นผู้รับขอกลับคืนเป็นผู้ให้นะคะเขาก็ทำกันมาเนี่ยค่ะทุกครั้งก็มีผักของวัดบ้างหรือมีชาวบ้านที่เขามีเยอะมีมะนาวเยอะเอามาให้มีมะรุมเยอะมาให้มีแฟงลูกใหญ่ๆเอามาให้มีฟักทองเอามาให้เราก็ให้กลุ่มเนี่ยค่ะกลุ่มของมาตรา35กับ33เนี่ยช่วยจัดสรรในการที่จะแบ่งปันให้นะคะค่ะก็วัดนะคะแล้วก็ อีกเจ้าภาพหนึ่งของเราก็วัดอินทรามนะคะท่านบอกว่า วัดท่านก็มีท้าวเวส ท้าวเวสท่านเนี่ยไม่ชอบประทัดท้าวเวสท่านชอบข้าวสาร ท่านก็ได้ข้าวสารเยอะมากแล้วก็เอามาให้เรานะคะนำมาให้เราแต่ว่าเราก็แบ่งจ่ายคือการแจกของเราการปันเราแค่ใช้คำว่าปันนะคะปันกันแบ่งปันปันผักปันสุขไม่ได้ว่า ให้แล้วเอาไปเป็นเดือนเป็นอะไรอย่างนั้นเอาไปแค่ประทังให้คุณ ในยามลำบากได้แค่ช่วงหนึ่งนะคะแต่สิ่งหนึ่งเลยคุณต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ค่ะ